หนุ่มฟิล์ม ธนภัทรของเราคืนนี้คืนนี้คุณผู้ชม ภูมิเรศพี่ภูมิพี่ภูมิ
เออ
เขาจะสลัดผ้า
ในละครวิมานสีทอง
ถูกต้อง
เออ อีกแล้วเหรอ
ทำไมล่ะ ทำไมคิดว่าจะสลัดผ้าที่ไหน
ไม่ใช่
ฮะ
ก็ท่าทางเธอมันดูแบบปลื้มปริ่มในการที่เขาจะแก้ผ้า
ไม่ใช่
หน้าตาเธอมีความสุขอะ
อะคนเราอะ
อ่ะนะนะดู
ไม่ใช่ น้องเขาฟิตหุ่นมาขนาดนี้ก็อยากเห็นเป็นแรงบันดาลใจ
อะ เห็นไหม
อ่ะจับมือกันเลยสองคน
เห็นไหมถูกไหม
นะถูกอยากดูเนาะจริง
เราเราเข้าใจกัน ถูกปะเขาว่าอุตส่าห์ทุ่มเทดูแลร่างกายขนาดนี้
ถูกป่ะ
เออ
เพื่อบุญตาของเรา
เอ
เราก็ต้องรอดู
อ
เออ
คืนนี้แต่แต่
อะไรอ่ะ
ยังไง
อ่ะรอบวันทั้งทีไม่ต้องรอคืนนี้
ค่ะ
ให้ไปดูเบื้องหลังแบบ unseen กันเลยดีกว่าไปดูค่ะ
อ่า
โอ้ยวงแขนกล้ามเป็นมัดๆอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ โอ้ยจะมาให้แซวได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม ก็คุณภูมิเรศอุ๊ยคุณฟิล์ม ธนภัทรเขาเล่นสลัดผ้าอวดหุ่นแซบริมทะเลจนลุกเป็นไฟขนาดเนี้ยไอเราจะมีเก็บเบื้องหลังมาฝากแฟนๆมันก็ยังไงอยู่จริงวะ
ซีนนี้เป็นซีนเดียวของวันที่รอคอยก็คือร้อนมากแล้วผมไม่ได้หยุดเลย ไม่มีไม่มีผม
ไม่มีซีนพัก
ไม่มีซีนพักเลย
แล้วฟิล์มก็ว่ายน้ำผ่านไปหนึ่งรอบ กลับไป ฟิล์มก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เสยผมอะไรเงี้ยสะบัด
เราต้องเตรียมฟิตหุ่นยังไงบ้างคะ เพราะวันนี้เราจะต้องมีแบบเออโชว์หุ่นในการแบบว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรกเลยครับ กินไอติม กินสาหร่าย
เออ
กินขนม
เออ
กินชานมนี่คือหุ่นที่ไม่ได้เตรียมพร้อม diet เท่าที่ diet ได้จากการเลือกอาหารในกองให้เขาทำให้กิน
ถึงจะกินเก่งแต่ก็ยังดูแลหุ่นให้ firm และก็เซ็กซี่พร้อมถ่ายได้ในทุกช่วงเวลาจริงๆเลยนะคะเนี่ย แต่ในละครไม่รู้ว่าเสน่ห์และก็หุ่นแบบนี้ของคุณภูมิเรศเนี่ย จะมัดใจสามสาวได้หรือเปล่า เปิดจอรอชมแบบเต็มๆได้เลย คืนนี้ในละครวิมานสีทองสองทุ่มครึ่งนะคะ
ผมทำสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ